ไปสวีเดนไปเที่ยวเกาะกอตแลนด์ในช่วงฤดูร้อนเพราะหลายคนเนี่ยอาจจะนึกไม่ถึงว่าสวีเดนเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆเยอะแยะมากมายนะครับ
กอตแลนด์เนี่ยนะฮะคุณวิเทียนที่ผมเพิ่งไปกลับมาเนี่ยเราจะพบว่าสวีเดนเนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ยเป็นเมืองที่มีในเชิงประวัติศาสตร์เนี่ยยาวนานมากความที่เขาเป็นไวกิ้งเขาเป็นประเทศที่อยู่ในแถบเหนือการนับถือศาสนาต่างๆเนี่ยการสะสมสิ่งเก่าแก่เนี่ยมันก็มีเยอะไม่แพ้ยุโรปอย่างที่กอตแลนด์เนี่ยนะเกาะทั้งเกาะเนี่ยก็คือเกาะที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาเกาะทั้งหลายของสวีเดนเนี่ยมีประวัติศาสตร์มีโบสถ์มีวัดมีอะไรเนี่ยมากที่สุดแล้วก็เราพาคุณท่องเที่ยวเที่ยวนี้ของสวีเดนเนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องของการท่องเที่ยวธรรมชาติอย่างเดียว
ครับ ครับ ครับ
มันเจาะลึกประวัติศาสตร์เหมือนเราไปเที่ยวเยอรมันเหมือนเราไปเที่ยวสวิสเหมือนเราไปเที่ยวโรมอ่ะ
ครับ อืม ครับ
แต่ว่านี่คือสวีเดนที่มันมีประวัติศาสตร์ของมันโดยเอกลักษณ์
แล้วหน้าร้อนก็ไม่ร้อนที่สวีเดนเพราะว่ามันอยู่ในใกล้เส้นอาร์กติกเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เป็นหน้าร้อนมันก็ยังเย็นสบายอยู่
ไม่จะสวย ครับ